เดี๋ยวจะ นี่เขียวขึ้นตาสั่งให้เบิ้งนะครับ ดูไปพร้อมกันครับ โอ้โห กี่กิโลเนี่ย โอ้ย โอ้โห ดูนะครับเพื่อนๆมัน10เท่าไหร่15 กิโล15 กิโลนะฮะ15 กิโล2 ขีด ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะฮะอย่างนี้ โอ้โห ถ้าเป็น ทุเรียนเนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นขนุน ถ้าเป็นทุเรียนมันจะเป็นราคาเท่าไหร่เนี่ย14 15 กิโล3 ขีด นะ15 กิโล3 ขีดครับ นี่นะครับ ดูใหม่นะฮะดูใหม่ อาจจะไม่ตรงนะฮะ โอ้โห ฝั่งนี้ ตรงนะครับ อันนี้เลขตรงนะฮะ โอ้โห เท่าไหร่ครับ โอ้โห ดูนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ14 15 กิโล2 ขีดแต่อันนี้ชัดนะ มันต้องกลับข้างนะมาใหม่อีกครับ โอ้มันอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย เอาให้ชัดครับเอาให้ชัด เอาชัดๆนะฮะ ไอ้คนมองก็ไม่เห็นนะฮะให้เพื่อนๆดูนะฮะผมไม่เห็นมองไม่เห็นเลย เอาให้ชัดนะฮะ โอ้โห นี่นะครับ ดูนะครับผม นี่ขนุนลูกนี้ดูนะฮะถ้าเป็นทุเรียนจะราคาเท่าไหร่ครับถ้าเป็นหมอนทอง ทุเรียนก็โอ้โห โลละ300เหรอ ถ้าเป็นทุเรียนโลละ300ก็ 4,500 เลยนี่ โอ้ อันนี้ลูกนี้ถ้าเป็นทุเรียนลูกใหญ่เท่านี้นะ มัน15กิโลเอาตีเป็นเลขกลมๆเลย15กิโลโลละ300มันก็ต้อง ราคา 4,500 15 3เป็น45คุณกล้ากินไหม แต่ว่าคนมีเงินยังไงมันก็ซื้ออยู่ดีนะ คนมีเงินยังไงมันก็เขาก็ซื้อกินอยู่ดีนะ นี่ โอ้โหทุเรียนมันราคาแพงจริงถ้าโลละ200ก็ 3,000 15 2เป็น30ก็ 3,000นะ ถ้าเป็นทุเรียนนะ โอ้ลูกละ 1,500 โอ้โหลูกแบบนี้ 1,500 ใคร กินหรือเปล่านะ คิดดูถ้ามันเป็นทุเรียน นี่ถ้ามันเป็นทุเรียน มัน15 3ขีดเราไม่ต้องไปเอา3ขีดเราแค่15นะ เอาแค่15แค่15ก็พอ ก็ นี่ มันก็จะตกไป เอาตีไปโลละ200นะ โลละ200มันก็อยู่ประมาณสัก 3,000 ถ้าเป็นโลละ300ก็ตกไป 4,500 15 3เป็น45ถ้าเป็นทุเรียน คุณจะกล้า ซื้อกินไหม ขอบคุณครับสวัสดีครับ